ยศน้ำน้ำข้าง
สโมเกียไม่ดี
รู้จักไอ้ยังก็สโมกเกอร์ก็ครับ
รู้จักว่าศูนย์ เฮ้ยกูเอาส่งได้ส่งแล้ว
เรียบร้อยครบแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราได้ผลการลองของเด็กๆครบแล้วทั้ง สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ด กำลังกินอย่างมันเลย อ่ะทุกคนเอามือมาวางนวดให้เพื่อนห้าครั้งค่ะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าเอามือลง เดี๋ยวเพื่อนผ่านมานะ เพื่อนอาจจะ
ยังไม่ได้อีก นั่นนี่
ไม่เอาแล้ว ไปไม่ได้อยู่ได้เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะดูว่าไก่ย่างตัวไหน อีกอ่ะอีกอ่ะ
ต้มน้ำสามสี่ ฉันคือกาต้มน้ำน้อย ฉันลงแล้วก็ชมฉัน ยกฉันลงแล้วก็ชมฉัน.
มาแล้ว เดี๋ยวเอากระเป๋าวางไว้ไหนดีเนาะตรงนั้น เอากระเป๋าไว้ไหน ถ้านักเรียนมาอยู่แถวนี้นะคะนักเรียนคิดว่า นักเรียนจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้อย่างไรนะคะ
เห็นปลาครับ
มีผีเสื้อด้วยครับ
นักเรียนดูแต่สิ่งมีชีวิตที่จับต้องได้นักเรียนเห็นไหมอากาศเป็นไงบ้างอากาศ
ดี
อ่า
มีควัน
สิ่ง
มีควัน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 
อ๋อ
แล้วก็ปลาหมึก
นะแล้วก็มีธรรมชาตินะฮะบ้านเรามีธรรมชาติที่สวยงามเห็นไหม
ขยะ
เราไม่ถ้าเรียนเปรียบเทียบกับกรุงเทพสิเป็นยังไง ทีนี้ระบบนิเวศบริเวณนี้นะคะ อ่ะ ช่วยกันอ่านเดี๋ยวทำของครูชิกนะ
แต่รู้อย่างหนึ่งไม่ค่อยดีแล้ว
มีเอ้ยแหล่งน้ำขนาดใหญ่
บ้านไหม
มาแล้ว
ร้องไห้ไหม
เนตรนารี
เดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้าง
เท่าไหร่เลยนะเนี่ย
อยู่กับเพื่อนสนุกใช่ไหม
อื
อันเนี้ย
ม
คนแรกนี่มาจากไหน
มาจากพะเยาค่ะ
เออคิดถึงบ้านไหม ดีขึ้นนะ อ่าวรชัย
ผมมาจากลำปาง
เอออีกหน่อยเขาจะเป็นตัวละครลำปางแล้ว
มีเป็นผักตบชวาต้นไม้ต่างๆ แล้วก็พวกหญ้า
ต้นไม้ต่างๆนี่บอกไม่ละเอียดมีต้นอะไรบ้างนี่จัก
ไม่รู้จัก ต้นยูคาลิปตัสค่ะ
อ่าต้นสักต้นสักต้นอะไรอีก
ต้นฉ่ำฉ่ำอะไรนะฉ่ำชาฉ่ำช้าค่ะ
อ่าฟังก่อนข้อที่สาม ถ้าเรียนจะปรับปรุงระบบนิเวศบริเวณเนี่ยจะทำยังไงบ้าง
ขยะตรงนั้นจะกำจัด ผักตบชวา
เครื่องชั้นในเนี่ยมันจะเสียเร็วมัน มันมีอิลาสติกเยอะใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าซักมือเรารู้นี่ตรงไหนเปื้อนไม่เปื้อนเนาะ อ่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าอยู่ในที่ที่แบบอันนี้ไป อยู่ ออกไปใน เออ กันดารอยู่ที่ กันดาร
แพร่ โอ้ป้าคนบ้านเดียวกันนี่ว่า อำเภออะไรคะ
สองครับ
โอ้สองโอ้คุยอยู่สูงเนิน
สิ่งมีชีวิตคือสัตว์น้ำต้นไม้
สัตว์น้ำอะไรบ้างระบุมาเลย
สัตว์น้ำมีปลาแล้วก็ อาจจะมีกุ้งด้วย
เออ
แล้วก็มีนกแล้วก็ส่วนต้นไม้ก็จะเป็นต้นแคต้นสักแล้วก็ต้นกล้วย
ต้นอื่นไม่รู้จักเลยเหรอฮะ เนี่ยเนี่ยไอ้ต้นที่ ที่มีป้ายปิดติดอยู่เนี่ยเขาเรียกต้นอะไร
ต้น ต้นมะขาม
ฮะ มะขามอะไรไม่เห็นมีสักฝัก อืม อ่ามีมนุษย์มีต้นไม้ต้นอะไรบ้างนะที่บอกคุณเมื่อกี้
ครับ
อ่าต้นสักต้นยูคานะคะ
ต้นไผ่
อ่า
อันนี้ใช่ต้นหางนกยูง
ประโยชน์ของระบบนิเวศบริเวณนี้มีอะไรบ้างเรียน ประโยชน์มีอะไรบ้าง
มีน้ำเอาไว้อุปโภคบริโภค
อ่าถูกต้องมีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะ ไว้ให้มนุษย์ได้อุปโภคบริโภค
มีอยู่สามอย่างที่ควรจะทำพูดตามโค วิ่ง วิ่งนะวิ่ง หนึ่งมีสตินะแล้วก็อันนี้อันที่หนึ่งก็คือ อะไรล่ะ ขาดีๆขาดีๆ ขา ดีดีดี เออหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบเอ็ดสองสาม เดี๋ยวล่ำ
ขนมเขาวะ
ขนมมาเนี่ยใครต้องทุกเก้าสิบ สองสามสี่ห้าเวลากดลงไปปล่อยขึ้นมาให้สุดนะ ปล่อยให้มาให้สุดให้มันหัวใจให้มัน rebound ขึ้นมาแล้วก็กดลงไปใหม่โอเคไหมไม่งั้นมันจะย่ำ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 อยู่พันอ่าโอเคเอาใหม่ อ่า